ที่เห็นอยู่ในลายพรางนี้นะครับแน่นอนฮะเป็นรถจาก Chery Auto นั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า iCAR V27 นั่นเอง ถือว่าเป็นรถ SUV เรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Chery นั่นเองเลยนะครับซึ่งก็จะมีการเปิดตัวในวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะฮะที่ดูไบนั่นเอง ซึ่งในรูปลายพรางนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวรถนั้นเนี่ยออกแบบมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอีกแล้วนะครับคล้ายๆเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง แต่พามาดูรูปนี้นะครับรูปนี้เนี่ยก็คือคันจริงแบบไม่มีลายพรางนะครับซึ่งรูปนี้เนี่ยเผยแพร่โดยสื่อต่างประเทศนะสำหรับไอ้เจ้ารถ iCAR V27 คันนี้เนี่ยการออกแบบก็เหมือนกับที่บอกไปนะครับเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สีของตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีเหลืองอ่อน ด้านหน้ารถเนี่ยแน่นอนฮะก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็มีการติดตั้งไฟ LED นะครับทรงกลมด้วย ส่วนกระจังด้านหน้าถ้าเกิดดูตามรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำเป็นแบบแนวนอนนั่นเองนะครับแล้วก็มีโลโก้คำว่า iCar อยู่ด้วยนั่นเอง ดูรวมๆแล้วก็สไตล์การออกแบบนะฮะมันก็ใกล้เคียงกับ iCar V23 เหมือนกัน และในการเปิดตัวที่ดูไบวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะครับนอกจาก iCar V27 คันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดจะไปโชว์ตัวแล้วเนี่ยก็ยังเอาอีก 2 รุ่นไปด้วยครับไม่ว่าจะเป็น iCar V23 SUV ขนาดกระทัดรัด รวมไปถึงคันนี้เลยนะฮะ iCar 03 หรือว่าขายในบ้านเราเนี่ยทุกคนรู้จักกันดีในนามของ JAECOO 6 นั่นเอง มิติความยาวของตัวรถ iCar V27 คันนี้เนี่ยจะมีความยาวเกือบๆ 5 เมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขุมพลังเนี่ยจะเป็นแบบเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ REEV นั่นเองนะครับมีทั้งขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน4ล้อกำลังแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 449 แรงม้า แล้วก็วิ่งด้วยไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยได้ประมาณ 200 กิโลเมตรนะครับ ตามการทดสอบของ CLTC ก็ถือว่าสะดวกสบายในการเดินทางไกลนั่นเองนะครับสำหรับ REEV ไม่ต้องมานั่งรอชาร์จ แต่จะว่าไปแล้ว iCar V27 คันนี้เนี่ยการออกแบบภายนอกมันก็ดูลงตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีสไตล์เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง ไฟด้านหน้าเนี่ยก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะเป็นวงกลมอยู่ด้านในด้วย กระจังหน้าก็จะเป็นแบบซี่แนวนอนนั่นเองนะครับ ตัวถังเนี่ยก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมดูแข็งแรง ส่วนไฟท้ายด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบแนวตั้ง แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังคามาให้ด้วย พร้อมกับฝาท้ายเปิดด้านข้าง นอกจากนี้ก็ยังมีกล่องอยู่ทางด้านท้ายรถมาให้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นและกันนะสำหรับรถสไตล์ออฟโรดยุคใหม่แบบนี้ และก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ iCar V27 คันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถรุ่นแรกที่ใช้เซ็นเซอร์ ATX LiDAR ที่ให้ความละเอียดสูงเป็นแบบพิเศษระยะไกลด้วยนะครับ แล้วก็รองรับฟีเจอร์ช่วยขับขั้นสูงด้วย ซึ่งไอ้เจ้าเซ็นเซอร์ LiDAR ตัวนี้เนี่ยก็เป็นของผู้ผลิตบริษัทเซ็นเซอร์ที่มีชื่อว่า Hesai นั่นเอง ซึ่งก็คาดว่าจะมีการติดตั้งนะจากการเข้าสู่ในช่วงของการผลิตไตรมาสที่ 4 ของปี 2025 นี้ และราคาค่าตัวของ iCar V27 คันนี้เนี่ยคาดว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 250,000 หยวน คิดเป็นเงินไทยแล้วก็เริ่มต้นที่ 900,000 บาทนั่นเองครับ จนถึง1,100,000 กว่าบาทนั่นเอง ซึ่งต้องถือว่าราคาก็แรงอยู่เหมือนกันนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับรถทรงสไตล์กล่องแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะในประเทศไทยเราเองเนี่ยทางด้านของค่าย Chery ก็มีอยู่แล้วนะสำหรับ JAECOO 6 รถไฟฟ้านั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไอ้เจ้า iCAR V27 คันนี้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเราเองเนี่ยแล้วถ้าเกิดเป็นรุ่น REEV แล้วด้วยแล้วก็มันก็คงจะมีความน่าสนใจจากผู้บริโภคไม่น้อย